เวียดนามออกตัวแรงสนับสนุนไทยตัดไฟสร้างรั้วกันภัยชายแดนจากกัมพูชา ก็เล่นเอาชาวเน็ตเวียดนามแห่เชียร์ไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง 69 บาท สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน สื่อเวียดนามก็ติดตามข่าวสารในไทยกันอย่างต่อเนื่อง โดยชื่นชมไทยว่ามีทัศนคติที่แข็งก้าวต่อเพื่อนบ้านมากที่สุดในปีนี้เลย และบางทีเนี่ยวิธีการของไทยก็ยอดเยี่ยมที่สุด ในการจัดการเพื่อนบ้านตัวปัญหาทั้งสองประเทศ รัฐบาลของประเทศนี้เนี่ยเขาตัดสินใจตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตในบางพื้นที่ตามแนวชายแดนที่ติดกับทั้งเมียนมาและยังไม่หยุดแค่นั้นล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ยังตัดสินใจใช้มาตรการที่คล้ายคลึงกันกับกัมพูชา อีกทั้งก็ยังจะสร้างรั้วตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศนี้อีกด้วย วิธีการที่ประเทศไทยกำลังทำอยู่นั้นเนี่ยไม่มีใครเคยคิดมาก่อนเลย ว่าพวกเขาเนี่ยจะกล้าทำเซอร์ไพรส์มาก และสื่อเวียดนามเนี่ยก็ยังเผยอีกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แพร่ระบาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากที่สุดเนี่ยก็มาจาก2ประเทศอย่างเมียนมาและกัมพูชา ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางการหลอกลวงข้ามชาติที่ครอบงำภูมิภาคอาเซียนของเรามาสักระยะหนึ่งแล้ว หลายครั้งที่เราได้รับคำเตือนข้อมูลเกี่ยวกับการไปทำงานที่กัมพูชาและก็พม่า และหลายกรณีของชาวเวียดนาม ชาวไทยและคนจำนวนมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่โดนหลอกไปทำงานที่นั่น ชาวจีนก็เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดเองเช่นกัน ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ก็เลยได้รับผลกระทบอย่างมาก อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนักท่องเที่ยวชาวจีนแผ่นดินใหญ่ รัฐบาลไทยก็เลยไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ได้อีกต่อไป พวกเขานะถูกบังคับให้ดำเนินการอย่างแข็งก้าว ไม่เพียงแต่เพื่อเกียรติของชาติเท่านั้น แต่ก็ยังเพื่อรายได้จากการท่องเที่ยวหลายพันล้านดอลลาร์อีกด้วย และจากข่าวนี้เองเนี่ยชาวเน็ตเวียดนามส่วนใหญ่ก็เข้าข้างไทย และก็ชื่นชมการทำงานเป็นอย่างมาก งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรก วิธีการของไทยนั้นน่าเผยแพร่ในเวียดนามอย่างมาก ทั้งประหยัดเวลาและก็สามารถจับสแกมเมอร์ทั้งกลุ่มได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ หากว่าคุณนั้นตัดอินเทอร์เน็ตและก็ตัดไฟฟ้า คุณก็จะไม่สามารถหลอกใครได้อีกและถ้าหากว่าคุณนั้นตัดน้ำก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ คอมเมนต์ต่อมา ชาวเวียดนามทั้งชายและหญิงหลายพันคนก็ถูกหลอกโดยอาชญากรเหล่านี้เหมือนกัน เราเนี่ยก็ต้องการสิ่งนี้เช่นกัน และคนส่วนใหญ่จะสนับสนุนมัน คอมเมนต์ต่อมา สนับสนุนให้ประเทศไทยทำเช่นนั้น ทางการเขมรแค่แซงทำเป็นไร้เดียงสาเพื่อให้คนพวกนั้นทำธุรกิจเพื่อจะได้เก็บภาษี เขมรไม่ได้ดีอย่างที่คิด ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาเสริม ปัญหาก็คือรัฐบาลฝั่งนั้นนิ่งนอนใจ และก็ยอมให้มีการก่ออาชญากรรมจำเป็นต้องมีการประสานงานคว่ำบาตรจากเวียดนามและก็ไทยต่อสองประเทศนั้นไปเลย แต่ก็ตัดขาดการค้าไปด้วย ดูซิว่าเขาน่ะจะอยู่ยังไง คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมา ขอบคุณประเทศไทยมาก และก็ขอบคุณแทนคนเวียดนามที่ได้รับประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กัมพูชาจงใจให้ที่พักพิงพวกนั้นสินะ เรื่องแบบนี้มันนำไปสู่ความเลวร้ายต่างๆมากมาย ฉันสงสัยนะว่าเขาน่ะได้รับเงินมาจากคนพวกนั้นเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยทำถูกต้องแล้ว พวกหลอกลวงแบบนี้มันมีเยอะ และถ้าไปเมืองไทยเนี่ยภาพลักษณ์ของประเทศก็จะเสีย ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาแซวเขมร เขมรคุณจะอยู่ได้อย่างไรเนี่ยในเมื่อไทยเนี่ยปฏิบัติต่อเขาอย่างรุนแรงขนาดนี้ เขมรคุณดูแลตัวเองด้วยนะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมา รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเห็นแก่ได้ไง ให้การปกปิดแล้วก็ช่วยเหลือคนพวกนั้นเพื่อเอาเงินสมน้ำหน้า ชาวเวียดนามท่านต่อมา ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลไทยที่ได้ทำตามที่ประชาชนต้องการ ยอดเยี่ยมมาก ปล่อยให้คนโกงแบบนั้นรับกรรมไป ฉันจะรอดูซิว่าพวกเขาน่ะจะอยู่ยังไง คอมเมนต์ต่อมา เจ๋งไปเลยเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วย ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม เวียดนามเราก็น่าจะทำแบบนั้นบ้างเหมือนกัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาแซว กัมพูชาเนี่ยเป็นขุมทรัพย์แล้วก็ศูนย์รวมเรื่องแบบนั้นเลยสินะ ทุกคนน่ะรู้ แต่มีเพียงรัฐบาลของกัมพูชาเท่านั้นแหละที่ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ กัมพูชานะมีชื่อเสียงเรื่องนี้อยู่แล้วไง แต่ก็ยังกล้าปฏิเสธ โกหกตัวเอง แล้วก็หลอกลวงผู้อื่น คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาชื่นชมประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยจัดการได้ดีมาก ทำงานให้หนักขึ้นนะ เพื่อจัดการกลุ่มหลอกลวงที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน รัฐบาลที่นั่นแกล้งทำเป็นตาบอด ปล่อยให้อาชญากรเหล่านี้ดำเนินการอย่างโจ่งแจ้งเพื่อทำร้ายประชาชน สนับสนุนประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทยเขามีวิธีการจัดการกับกัมพูชาอย่างเด็ดขาด ตอนนี้กัมพูชาก็เต็มไปด้วยคนแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วย ใช่แล้วแหละกัมพูชาก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เรื่องแบบนั้นเลย ทั้งการฉ้อโกง การลักลอบขนสินค้า รัฐบาลกัมพูชาก็ไม่เข้มงวด แล้วก็เพิกเฉยต่อกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย แต่เมื่อถูกแตะต้องแล้วเนี่ย ก็ทำราวกับว่าถูกกล่าวหายังไม่เป็นธรรม ไทยเนี่ยจัดการได้ดีมากแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ คอมเมนต์ต่อมาไทยทำได้ดีมากแต่มันคงจะดีไม่น้อยถ้าหากว่าเวียดนามเนี่ยเราสามารถหยุดยั้งอาชญากรจากประเทศนั้นได้และการมีเพื่อนบ้านที่มีอาชญากรอยู่อาศัยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับเวียดนามเนี่ยควรจะทำตามเขาบ้างนะสร้างรั้วไฟฟ้าหรือว่ากำแพงไฟฟ้าเหมือนกับอเมริกาไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับรัฐบาลไทยเนี่ยเขาใส่ใจประชาชนแล้วก็ไม่อนุญาตให้คนร้ายเขาโกงแต่ว่ารัฐบาลเวียดนามก็กลับเพิกเฉย คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยไทยนะเขาทำได้แต่เวียดนามล่ะไม่แน่ใจนะว่าจะกล้าทำหรือไม่ ชาวเวียดนามท่านต่อมาประเทศไทยทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วจงเป็นมิตรกับคนดีและไม่ใช่กับคนที่ไม่ดีเชียร์ให้ประเทศไทยนั้นตัดไฟตัดน้ำแล้วก็ตัดทุกอย่างไปเลย คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยทำถูกต้องแล้วเช่นกันและก็หวังว่าประเทศอื่นเขาจะทำตามส่วนรัฐบาลของทั้งสองประเทศที่ยอมรับต่ออาชญากรรมแบบนี้จะต้องถูกลงโทษ ชาวเวียดนามท่านต่อมาขอชื่นชมประเทศไทยนะที่มอบบทเรียนให้กับประเทศเขมรเกี่ยวกับเสรีภาพที่จะทำลายความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนเราเวียดนามเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากประเทศไทยแล้วก็ทำเช่นเดียวกัน คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับเวียดนามเนี่ยสนับสนุนไทยและประเทศเราเนี่ยควรจะทำเช่นเดียวกันเพราะว่ารัฐบาลเขมรน่าสงสารและก็ทุจริตเกินไป แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคอมเมนต์ของคนเวียดนามก็จะมาชื่นชมไทยกันซะเป็นส่วนใหญ่และถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย